สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆประสมคำสระเอ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ลักษณะของสระเอ สระเอ อ่านออกเสียงว่าเอ สระเอ มีเสียงยาว เขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น อ่านแจกลูกสระเอ เก กอ เอ เก เข ขอ เอ เข เจ จอ เอ เจ เฉ ฉอ เอ เฉ เท ทอ เอ เท เว วอ เอ เว เฮ ฮอ เอ เฮ ฝึกอ่านคำ เกเร ทะเล เฮฮา เหลว เทพ เซ เท เสพยา เลน พิมเสน เวน เนน กฎเกณฑ์ เคหา ชัดเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ